น้องกุมาร
สวัสดีค่ะ
อ่าวันนี้ก็เมื่อวันวันพุธหรือวันอะไรเนี่ยหวยลาวเนาะไม่ได้มาตามน้องกุมารเลย น้องกุมารที่ให้เข้าอ่าห้าเก้าเจ็ดอ่ะ เมื่อวันวันจันทร์หรือวันอะไรสักอย่างเนาะสามตัวตรงๆ แล้วทีนี้ไม่ได้มาตามน้องกุมารอีกเลยนะคะ วันนี้ก็มาตามให้กับ เอฟ ซี นะคะ เพราะว่าติดธุระอ่าไปหาอาจารย์แมวก็เลยไม่ได้มานะคะ มันมันคนละที่กันนะลูกไกลนะคะเลยไม่ได้มาตามน้องกุมาร วันนี้น้องกุมารอาจจะให้รัฐบาลไทยหรือว่าเพื่อนบ้านนะลูก ให้ลาวไหมหรือยังไง ให้ให้ลาวเนาะให้ลาว แต่ว่าโค้งสุดท้ายแล้วล่ะ โค้งสุดท้ายแล้วก็จะให้คืออยากให้น้องกุมารให้ทั้งเพื่อนบ้านแล้วก็รัฐบาลไทยดีกว่าเนาะค่ะเดี๋ยวให้น้องกุมารมีฝันไหมลูก ไม่ฝัน เป็นว่าน้องกุมารล้วงให้แม่แม่ เอฟ ซี เลยนะลูก แล้วธูปที่จุดอยู่เนี่ยใครจุดอะลูกหนูจุดบ่โอ้น้องน้องจุดไปแล้ว จุดเมื่อไหร่เนาะคะ
เมื่อวาน
จุดเมื่อวานโอ้น้องจุดเมื่อวานเดี๋ยวส่งเลขเลขธูปให้ดูก่อนเนาะน้องจุดเมื่อวานนะ เอฟ ซี คิดยังไงเนาะถึงจุดลูกมานั่งเล่นแล้วก็จะทำยังไงดีเนาะอย่างงี้บ่ลูกก็เลยจุดโอ้จุดตรงหน้าปูเลยเนาะเก้าสามเก้าเก้าสามเก้าอันนี้ไปรัฐบาลไทยก็ได้เนาะเก้าสามเก้าที่น้องจุดไว้เมื่อวานนะ เอฟ ซี อันนี้ให้ เอฟ ซี นะคะไปเพื่อนบ้านโอ้ยไปรัฐบาลไทยนะคะขอขออภัยนะคะไปรัฐบาลไทยแล้วก็ล้วงปิงปองสองตัว ไปเพื่อนบ้านดีกว่าเนาะสามกับแปดตัวเดียวกันนะคะเก้าแปดเก้าเก้าแปดหกหกแปดหกก็ได้นะคะท่านผู้ชมคะจากความนะ เอฟ ซี เนาะก่อนจะล้วงปิงปองนะคะน้องก็จุดเอ่อยกมือนะคะอธิษฐานบอกหลวงปู่สวงนะคะขอตัวเลขตัวเด็ด ตัวที่ถูกตัวที่เข้านะปู่ให้กับน้องกุมารนะคะให้แม่แม่ เอฟ ซี ที่รับชมอยู่นะคะที่วัดมารวยนะคะท่านผู้ชมอ่ะน้องหลับตาจับนะคะ เอฟ ซี ดูดูน้องหลับตาจับเด้อเนี่ยเนาะน้องไม่ได้ลืมตานะคะ ให้น้องเอาตัวที่ออก ตัวที่ถูกนะคะ ตัวไหนเนาะมาก่อน ห้า โอ้ เลขห้านะคะ เอฟ ซี ค่ะนี่ เป็นเลขห้านะคะ อ่ะ อ่ะล้วงใหม่ลูกอ่ะ ใส่ไว้เลย ตัวแรกนะคะห้าเด้อ เอฟ ซี อันนี้ไปรัฐบาลไปเพื่อนบ้านนะคะสองตัว กับการล้วงปิงปองนะคะ สำหรับเลขธูปก็คือเก้าสามเก้าหรือว่าเก้าแปดเก้านะคะ ไปรัฐบาลไทย อ่ะน้องก็ดูว่าตัวไหนจะออกจะถูกเนี่ยค่อยจับมานะคะ เอฟ ซี ได้แล้วบ่ ตัวไหนเนาะ สองห้าสอง ห้าสองนะคะ เอฟ ซี คะ อ่ะน้องกุมารให้ ห้าสองอาถือลูก ย้อนแสงมากเลยไม่ค่อยชัด ห้าสองสองห้านะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวเขียนลงกระดาษอีกทีหนึ่งเนาะ น้องจับได้ห้าสองนะคะกับลงปิงปอง นะคะอาลูกวางไว้นะคะ ร้อนมากเลยนะคะ เอฟ ซี น้องเหงื่อแตกเหงื่อแตนมาเลย เอาสองตัวพอนะเพราะว่าสามตัวเรา อ่าน้องให้กับธูปแล้วนี่เนาะ จุดธูปไปแล้วนะคะเก้าสามเก้านะคะแล้วก็ อ่าล้วงปิงปองล้วงไหเมื่อกี้ก็ ห้าสอง นี่รัฐบาลไทยเนาะ เอ้ย เอ๊ะทำไมพูดผิดจังเลยเนี่ย เอฟ ซี วันเนี้ย ไปเพื่อนบ้านนะคะท่านผู้ชม ดูน้องเหงื่อแตกเหงื่อแตน ร้อนมากเลยตรงนี้นะลูกเนาะ ค่ะ แดดร้อนมากนะคะ เอฟ ซี ก็เลย นั่งอยู่นานจนเหงื่อแตกเหงื่อไหลนะคะ อาสมหลวงปู่สวงนะคะท่านผู้ชม เฮ้ยวันนี้แดดร้อนจัดฝนก็ตกอยู่นะ ทำไมมันร้อนมากเหลือเกิน เลขเอ่อเลขธูปแล้วก็เลข ปิงปอง เก้าสามเก้าคือน้องจุดให้แต่เมื่อวานแล้วนะคะแล้วก็ปิงปองเมื่อกี้น้องก็จับให้ ไปทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็เพื่อนบ้านเนาะ เก้าสามเก้านะคะแล้วก็ ห้าสอง เอฟ ซี นะคะ เก้ากับหกตัวเดียวกัน สามกับแปดก็ตัวเดียวกันให้ เอฟ ซี อ่าพิจารณาดูนะคะเก้าสามเก้ากับห้าสองเด้อนะคะ เอฟ ซี น้องกุมาร อ่า ให้เพื่อนบ้านแม่นมากๆสามตัวตรงๆเลยนะคะห้าเก้าเจ็ด ช่วงนั้นเนาะ แล้วก็ไม่ได้มาตามอีกเลยนะคะ เอฟ ซี ค่ะก็เป็นแนวทางของน้องกุมารก็แล้วกันนะคะ ทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็เพื่อนบ้านนะคะ เอฟ ซี ขอให้โชคดีนะคะ มันอบอ้าวอ่ะ เอฟ ซี เนาะ แดดหุบนะคะ ไม่มีแดดนะคะแต่ว่ามันมันไม่มีลม ถ้าแดดเปรี้ยงๆก็ยิ่งร้อนเลยนะคะ เอฟ ซี ค่ะที่สำนักสงฆ์ วัดมารวยหรือว่าวัดจรวยบ้านจรวยนะคะท่านผู้ชม บ้านจรวยมารวยนะคะ ยังไม่เป็นวัดนะคะยังเป็นสำนักสงฆ์นะคะท่านผู้ชมคะ ก็มาตามน้องกุมารแม่นๆนะคะ เอฟ ซี น้องกุมารให้แม่นมากนะคะบางครั้งก็จะเข้าสามตัว รัฐบาลไทยก็มีนะคะแล้วก็สองตัวรัฐบาลไทยนะคะ น้องกุมารให้เพื่อนบ้านก็แม่นนะคะท่านผู้ชมเนาะ มันก็ถือว่ามีเข้ามีหลุดนะคะ เอฟ ซี แนวทางน้องกุมารนะคะ เอฟ ซี คะก็ มีเข้ามีหลุดเด้อนะคะ เอฟ ซี คะ ร้อนจัดนะคะ เอฟ ซี เหงื่อแตกเหงื่อไหลแล้ว โค้งสุดท้ายนะคะไปทั้งเพื่อนบ้านแล้วก็รัฐบาลไทย กับน้องกุมารนะคะท่านผู้ชม ธูปไป รัฐบาลไทยนะคะ สำหรับปิงปองก็เพื่อนบ้านก็แล้วกันนะคะ กับแนวทางของน้องกุมาร แอดมินก็ไม่ค่อยได้ตามต่อเนื่องนะคะท่านผู้ชมนะเพราะว่า ยังอีกหลายที่นะคะที่แอดมินไม่ได้ไปอะเนาะ แต่ละที่มันก็ไกลกันนะคะก็ไม่ได้มาตามน้องกุมาร นะคะ ค่ะ เอฟ ซี รับชมนะขอให้มีโชคเด้อนะคะ ในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกแปด นะคะ ขอให้มีโชคกันทุกคนทุกท่านนะคะ ที่รับชมช่องเอ่อมณี channel ทาง YouTube แล้วก็ทางแฟนเพจนะคะมณี channel ขอให้รวยๆกันทุกคนนะคะ มีโชคมีลาภขอให้เลขที่น้องให้ขอให้ถูกขอให้เข้า ก็แล้วกันนะคะ เอฟ ซี ค่ะ คลิปนี้แอดมินลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ